พร้อมด้วยนายวิชาญชัยเศรษฐสัมพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ หลังจากช่วงดึกที่ผ่านมา มีคนร้ายลอบวางระเบิด บริเวณสถานีบริการน้ำมัน ห้า แห่งใน ห้า อำเภอ ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส คือที่ปั๊มน้ำมันปตท.สาขาตันหยงมัดหมู่หนึ่ง ตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ และเป็นเหตุให้ร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์บำรุง รองสารวัตรปราบปรามสภ.ระแงะได้รับบาดเจ็บ ล่าสุดอาการปลอดภัยและนำส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์แล้ว จุดที่สองบริเวณปั๊มน้ำมันปตท.สาขาดูทรงยออำเภอจะแนะ จุดที่สามบริเวณปั๊มน้ำมันปตท.สาขาบ้านโคก ตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้อง จุดที่สี่ที่ปั๊มน้ำมันปตท.สาขาปาเสมัด หมู่สาม ตำบลปาเสมัด อำเภอสุไหงโกลก และจุดที่ห้าที่ปั๊มน้ำมันปตท.สาขาแว้ง ตำบลปาลูกา อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสพบว่าพฤติการของคนร้ายเข้ามาก่อเหตุ สี่ถึงห้า คน โดยใช้รถจักรยานยนต์ สี่ถึงห้า คน พร้อมพกพาอาวุธปืนยาว ลอบเข้ามาวางเพลิงร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น และลอบวางเพลิงบริเวณที่หัวจ่ายน้ำมัน โดยเจ้าหน้าที่ได้พบรอยเลือดที่ปั๊มน้ำมันปตท.สาขาบ้านโคก ตำบลจวบ อำเภอเจาะไอร้อง คาดว่าเป็นของผู้ก่อเหตุที่ได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิด โดยเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานและ อี โอ ดี กำลังเก็บรวบรวมวัตถุพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเพื่อขยายผลไปยังกลุ่มผู้ก่อเหตุต่อไป ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเน้นย้ำให้ศูนย์เยียวยาจังหวัดเข้ามาดูแลช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโดยเร็วที่สุด โดยจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน สิบ วัน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน เนื่องจากสถานีบริการน้ำมันส่วนใหญ่เป็นสถานีบริการที่ประชาชนใช้ในพื้นที่ บางแห่งในอำเภอก็มีแห่งเดียวนอกจากนี้สั่งการให้นายอำเภอทุกอำเภอปรับมาตรการดูแลความปลอดภัย ส่วนที่กำลังร่วมกันสามฝ่าย ทำงานร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนซึ่งเป็นจุดเศรษฐกิจสำคัญ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในเร็วที่สุด โดยคาดการณ์ความเสียหาย ปั๊มน้ำมันที่ถูกระเบิดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสทั้งห้าแห่งไม่ต่ำกว่า ห้าสิบสี่ ล้านบาท
ไอ้ดูทรงยอไปดูแล้วแง่ละนี่ดู แต่ถ้าจะเข้าเจาะไอ้ร้องไปเขาต้องเข้าแวง
อาคารนี้ประกันปะเซเว่น อาคารไม่ประกันอ๋อเห็นไหม เยียวยาเยียวยาเยียวยา ครับไหน กระดาษเยียวยาอยู่ไหน อ๋อนี่มาทางนู้น
ประมาณ
เดินมา
สักยี่สิบคนใส่ชุดดำมาแล้วก็มาที่เจ้าหน้าที่รปภ แล้วก็ไปผมจะไป
อย่าเข้าไปเหยียบเด้อพี่ก็ยังพิสูจน์หลักฐานยังไม่ งานนี้
แล้วเสนอไปจังหวัดจังหวัดจะพิจารณาภายในเจ็ดวัน สิบวันได้ตังค์นะครับ ครับผมก็อยาก ถูกถูกถูก ทุกที่แล้วนี่มาทุกนี่ปั๊มสุดท้ายปั๊มที่ห้า มาตั้งแต่เช้าแล้ว
จุดเกิดเหตุห้าจุดแล้วมีข้อสั่งการยังไงบ้างคะ
ครับเมื่อคืนก็ได้รับรายงานจากท่านนายอำเภอนะครับทั้งห้าอำเภอ นะครับเวลาประมาณตีหนึ่งพร้อมกันเลยห้าอำเภอนะครับไล่มาคือตั้งแต่ จอยร้อง ละแงะจันแนะ แว้งแล้วก็สวายโคลกนะครับซึ่งมีคนร้าย นะครับไม่ไม่ไม่ทราบจำนวนนะครับ บุกมาที่ปั๊มนะครับแล้วก็มา จุดระเบิดนะครับที่ปั๊ม ทำให้ หัวจ่ายนะครับได้รับความเสียหายกับเซเว่นนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการสำรวจ สำหรับผู้บาดเจ็บก็มีเจ้าที่ตำรวจบาดเจ็บหนึ่งนายนะครับในส่วนของ ของผมนะครับ ก็ได้รายงานผู้บัญชาตามลำดับตั้งแต่ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านแม่ทัพภาคที่สี่นะครับแล้วก็ บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทหารตำรวจและก็ฝ่ายปกครองนะครับเมื่อเช้า นะครับก็ไปดูที่เกิดเหตุนะครับครบทั้งห้าอำเภอห้าจุดนะครับจุดนี้เป็นจุดสุดท้าย แล้วช่วงบ่ายนะครับก็คงท่านแม่ทัพภาคที่สี่ก็มาก็จะมาพื้นที่ของนราธิวาสนะครับแล้วก็คงจะประชุมหารือนะครับแก้ไขต่อไปนะครับประเมินสถานการณ์แล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เรื่องของการเยียวยาผู้ประกอบการค่ะกับประชาชนตอนนี้เป็นไง
ครับตอนนี้ก็ได้ พบปะโดยตรงกับผู้ผู้ประกอบการทั้งห้ารายนะครับทั้งคุยกัน บางท่านก็ได้คุยทางโทรศัพท์แล้วก็ขอเบอร์ติดต่อกันแล้วนะครับเราก็วางหลักไปว่า ให้ในให้นายอำเภอเนี่ย นะครับสำรวจความเสียหายกับผู้ประกอบการเนี่ย ระดับอำเภอเนี่ยให้เสร็จภายในสามวัน จากนั้นก็ให้ส่งจังหวัดจังหวัดก็จะพิจารณาโดยคณะกรรมการ แล้วก็จะอนุมัติภายในเจ็ดวันก็ใช้เวลาสิบวันซึ่งใช้เงินที่สปตโอนมาให้จังหวัดเป็นผมก็มี มีอำนาจในการเบิกจ่ายนะครับอันนี้ก็ เพื่อให้ผู้ประกอบการได้ประกอบธุรกิจได้ได้รวดเร็วนะครับอันนี้ก็ก็เป็นวางหลักไว้ไว้แล้วครับ
เรื่องกำลังของปกครองที่ทำงานร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงค่ะท่านผู้ว่ามีการปรับแผนยังไงบ้างคะสั่งการยังไง
เดี๋ยวเราจะประชุมกับท่านแม่ทัพภาคที่สี่ช่วงบ่ายนะครับทั้ง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านะครับก็คุยคุยปรับ วิธีกับกลยุทธ์ปรับวิธีการยุทธวิธีนะครับเพื่อป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้น ต่อไปครับ
เกิดเหตุห้าจุดแล้วมีข้อสั่งการยังไงบ้างคะ
ครับเมื่อคืนก็ได้รับรายงานจากท่านนายอำเภอนะครับทั้งห้าอำเภอ นะครับเวลาประมาณตีหนึ่งพร้อมกันเลยห้าอำเภอนะครับไล่มาคือตั้งแต่ จอยร้อง ละแงะจันแนะ แว้งแล้วก็สวยโคลกนะครับซึ่งมีคนร้าย นะครับไม่ไม่ไม่ทราบจำนวนนะครับมาบุกมาที่ปั๊มนะครับแล้วก็มา จุดระเบิดนะครับที่ปั๊ม ทำให้ หัวจ่ายนะครับได้รับความเสียหายกับเซเว่นนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการสำรวจ สำหรับผู้บาดเจ็บก็มีเจ้าที่ตำรวจบาดเจ็บหนึ่งนายนะครับในส่วนของ ของผมนะครับ ก็ได้รายงานผู้บัญชาตามลำดับตั้งแต่ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านแม่ทัพภาคที่สี่นะครับแล้วก็ บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทหารตำรวจและก็ฝ่ายปกครองนะครับเมื่อเช้า นะครับก็ไปดูที่เกิดเหตุนะครับครบทั้งห้าอำเภอห้าจุดนะครับจุดนี้เป็นจุดสุดท้าย แล้วช่วงบ่ายนะครับก็คงท่านแม่ทัพภาคที่สี่ก็มาก็จะมาพื้นที่ของนราธิวาสนะครับแล้วก็คงจะประชุมหารือนะครับแก้ไขต่อไปนะครับประเมินสถานการณ์แล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะเรื่องของการเยียวยาผู้ประกอบการค่ะกับประชาชนตอนนี้เป็นไง
ครับตอนนี้ก็ได้ พบปะโดยตรงกับผู้ผู้ประกอบการทั้งห้ารายนะครับทั้งคุยกัน บางท่านก็ได้คุยทางโทรศัพท์แล้วก็ขอเบอร์ติดต่อกันแล้วนะครับเราก็วางหลักไว้ว่า ให้ในให้นายอำเภอเนี่ย นะครับสำรวจความเสียหายกับผู้ประกอบการเนี่ย ระดับอำเภอเนี่ยให้เสร็จภายในสามวัน จากนั้นก็ให้ส่งจังหวัดจังหวัดก็จะพิจารณาโดยคณะกรรมการ แล้วก็จะอนุมัติภายในเจ็ดวันก็ใช้เวลาสิบวันซึ่งใช้เงินที่สปตโอนมาให้จังหวัดเป็นผมก็มี มีอำนาจในการเบิกจ่ายนะครับอันนี้ก็ เพื่อให้ผู้ประกอบการได้ประกอบธุรกิจได้ได้รวดเร็วนะครับอันนี้ก็ก็เป็นวางหลักไว้ไว้แล้วครับ
เรื่องกำลังของปกครองที่ทำงานร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงค่ะท่านผู้ว่ามีการปรับแผนยังไงบ้างคะสั่งการยังไง
เดี๋ยวเราจะประชุมกับท่านแม่ทัพภาคที่สี่ช่วงบ่ายนะครับทั้ง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านะครับก็คุยคุยปรับ วิธีกับกลยุทธ์ปรับวิธีการยุทธวิธีนะครับเพื่อป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้น ต่อไปครับ